ไป
บ่มี
เห็นบ่ อ่ะแม่ลงไหมแม่ไทย
รักกระไทย
จะอาบน้ำ
สร้างเราถึง
กระทายแล้ว
น่ะ เศร้าเดือนแกงผักแกงผักกาดแกงแบบอัน ลาวแกงแบบเราถึงเขาเจ้าแหละ ป้าวรแกงนี่ป้าวรใส่ปลาแดกเขาเจ้าบ่กินปลาแดกก็เลยแกงเอาผู้เดียว
มาแล้วมาสบายดีแล้ว
ใส่หยังก่อนก็เกลือใส่อะไรเดือน
ยัง
ใส่มะเผ็ดพอหั่นเอามะเผ็ด
สวัสดีค่ะช่วยๆไหม
ก็เอา
ค่ะช่วยๆแถหนาว
ใส่มะเผ็ดแล้วก็ใส่เกลือ
มีคนมาเบิงแล้ว
แหน่บ่เดียวมีคนเบิ่งละฝ้าย
7 คน
ใส่เกลืออันนี้เป็นนัว ใส่เผ็ดใส่เกลือใส่แป้งนัว
ให้ยังกินก็บอกคนเด้อ
เอ้ยยังกำลังไป
แกงผักกาด แกงแบบอันเราถึงข้าวเจ้าประวอนแกงใส่ปลาแดกใส่ปลาแห้งข้าวเจ้าบ่กิน
เป็นรูปภาพดู
ข้าวเจ้ากินแกงใส่เผ็ดใส่เกลือใส่แป้งนัวแบบบ้านข้าวเจ้าแหละ ข้าวเจ้าบ่มักแม่นประวอนนี่มักปลาแดก
สบายดีค่ะมะนาวงามขนาด ยิ้มว่างกันเพิ่นส้มนะเพิ่นพี่มาส้มนะ เร็ว
หนาว
สบายดีป้าวอน
เจ้าสบายดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะป้าวอน
ค่ะสวัสดีค่ะ ไอ้บิวเฮ็ดขนมเส้น
ต้องกระสอบ
ป้าวอนหนาวบ่จ้า
หนาวอยู่ อีถ้าอันถ้าน้ำฟดแล้วก็ยอผักใส่
เออผมเอ้ยยังกำลังแต่งตัวอยู่เนี่ย
เดือนหอมบ่ใส่ติบ่ใส่ยังติใส่แต่แนวนี้น่ะ
ใส่แต่ผัก
อ๋อ ผักบัวใส่บ่
เอ้ยยังกำลัง
บ่ใส่ติ
เอ้ยยัง
บ่ใส่อ๋อ
ทำอะไรกินคะ
หอมบัวเขาเจ้าก็บ่ใส่ เขาเจ้าใส่แต่อัน เกลือกับมะเผ็ด
แม่เพิ่นสวัสดีให้ยังกินเนี่ย
เฮ็ดแกงอัน
มาแล้ว
เฮ็ดแกงเราเทิง
เฮ็ดแกงผักกาด แกงเราเทิงบ่แม่นแกงเราเทิง <laughs> แกงเราเทิงก็เอาเราเทิงใส่หม้อแกงเออ
เอ้ยยังเรียก
เราเทิงเศร้าเราเทิงแกงผักกาด ผักลุงคนเก็บมาได้นี่
แกงเราเทิง
<laughs> แกงอันนั้นแทนแล้วเขาเจ้าใส่แต่อันหอมแดงก็บ่ใส่ ใส่แต่มะเผ็ดกับเกลือกับแป้งนัว ใส่ไปแล้ว ปลาแดกก็บ่ใส่ ปลานี่ก็บ่ใส่เนาะไฟเนาะ
มะนาวโตเป็นสาวแล้วแม่นบ่นาว แม่นสาวบ่เป็นสาวแหละ
<laughs> ตอบตลอดเป็นเศร้าตลอดแล้วมะนาว
มานี่แล้ว
นี่
เร็วเพิ่นอยากเห็นหน้านี่นะ ใส่ชุดก็สวยนะมื้อนี้นะ
สุดก็จะใส่บ่ได้ละสั้นอันนี้ฮูดซิดทางล่างก็บ่ได้ละอึ้งปึงอึ้งปึงขึ้นติ๊กๆมา น้ำมากินแกงผักกาดกับไอเดือนหนึ่ง พกกันอยู่ไหนกันตรงนี้
<laughs> พันธะมาเที่ยวไต้หวันบ้างสิ
อยากไปอยากไปประวันบ่มีเงินไปแล้วก็ขี้ยานเครื่องบินกลัวความสูงวาสนาบ่ฮอดไงนาเอ้ย
น่าบุ
วาสนาบ่ฮอดเครื่องบินถ้านาบ่กลัว มารับนาวไปแด่ไหมบอกไหม
<laughs>
เอานาวไปเฮ็ดลูกแด่กินยุกินไล่เหลือเกินเพราะมันกินเนี่ย
แบบจะปะ
น้ำเริ่มเดือดละไฟมันหลังเดือดอ๋อละเวะ
ยังก็
อ๋อคิง
แล้วเว้
คิง
ใส่คิง
เออใส่คิงนี่ใส่หน่อยแท้พอเรา
หอม
ใส่มันหอม
อู้กระมวดอู้
เฮ้ยเฮ้ยเห็นลงรถไปเยื่อไป
เพิ่นให้เบอร์โทรมาเนาะถ้ามาโทรมาเบอร์นี้นะสัน
ไปไต้หวันหัน
<laughs>
ขอบคุณเจ้า โทรไปก็บ่ฮู้รหัสตรงนั้นถ้าจะโทรไปลิ้นก็ผักใส่หม้อแล้วลูก
YouTube ป้าวอนบ่เห็นปลูกหมากหุ่งเลย ชอบดูตอนกินข้าวในสวน
ไปตัวละ
มะฮุงเป็นโรคนะมะฮุงเป็นอันโรคไวรัสตัดทิ่มหมดทั้งส่วน
แต่ทำไมแย่งที่ออกมา
บ่ใช่แม่นผักอีตู้เด้อันนั้นน่ะบ่แม่นอ๋อเอาผักอีตู้แห้งใส่
ลุงคลไหมเนาะ
เขาจะเอาผักอีตู้แห้งใส่น้ำบ่จอก
ไฟหมด
นี่ดูเอาผักอีตู้แห้งใส่น้ำ
ป้าวอนมีพี่น้องกี่คนคะ
ปะวอนขันบุญจันทร์จิตนารีบุญโฮม
ป้านางอีก
ปะนางเจ็ดคนต้องไล่มือก่อนผู้ชายคนเดียวคือบุญจันทร์ปะวอนเป็นคนที่สอง
คนส่ง
มีน้องห้าคน
สวัสดีครับ คนถ่ายเสียงหวานมากวาสันเด <laughs> วาสันเดหน่อยนาวยิ้มสวย
เอายิ้มสวย
เอ๊
ๆเจ้าของแกงผัก จันแกงผักจันไล่มาละ
ๆไอ้จัน
เออเขาเจ้าเอาผักอีตูแห้งสนามได้ไหม
สวัสดีค่ะ ป้าวอนน้องนาว
เขาเจ้าเอาผักอีตูแห้งสนาม
แม่บ่บอกแม่ลุงจันทร์นะ
พุ่นบุญจันทร์ที่เว้าถึงเมื่อกี้น่ะ มานี่ละ
เพิ่นถามถึงว่าอัน <laughs> มีญาติพี่น้องจักคนบ่ล่ะ
<laughs> อันนี้ลุงจันทร์ครับ
เจ็ดคน ผู้ชายผู้เดียว เมาตลอด
เกือบเมา
เกือบเมา
ตกคันไดเกือบตายแล้ว เจ็บที่ข้างนี่ มื้อนี้ไปแก้บนอยู่อันนั้น กิ่วหก
ว่าบนเมีย
หมู เออ มีอยู่
มะนาวหนาวไหม
หนาวหนาวบ่
หมูโตหนึ่งกับหัวหมูสองหัว
เป็นหยังเจ็บปาก
มะนาวบ่หนาวเลย
มันหนาวแล้วไขมันมันหลาย
ป้าบอนมีผู้สาวงามบ่ติดต่อเฮาแด่
สวัสดีเน้อลุงจันทร์นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงจันทร์ ลุงจันทร์สวัสดีละ ตกคันไดนาลีมาแล้วเจ็บเท้าเดี๋ยวนี้ เจ้า
ผู้สาวไหนนี่งามกว่า ยองแต่เย็นงาม มัน
น่ะ มีผู้งามนี่ก็บ่บอก
บ่บอกคนขี้เหล้า
เอาบุ้งมึงนะ
<laughs> ไปเบิ่งแต่อุจุดอุจุดนี่นี่ ตัวอุ่นจิตเตย
มื้อเดือน มื้อเดือนแกงผัก ยิ่งคนมันได้เดือน บ่จ้องคนคน
วันนี้งมปลากันไอ้จิต ดึงหันแม่ ดึงนี่แม่ เอาไปมาค่อยลงไปงมน้ำมัน
เออคิดถึงป้าบอน
มันหนาว
ลุงคน กลับมาทำคลิปอีกเยอะๆ นะ
เจ้า มีเวลาก็จะทำ อันพอดีลูกสาวมาอยู่บ้านสักเกิ่งเดือนเนี่ย ก็คือลูกสาวอันถ่ายไลฟ์สดหื้อ กล้องก็บ่ค่อยชัดเนอะพี่น้อง อดเอา ของเก่าหลาน หลานเอาให้
ของเก่า ของเก่าไอ้กัน
เวลาลูกกลับไปอันเซี่ยงไฮ้ก็จิบ่ได้ไลฟ์ตุมา
เอาเมียใส่ <laughs> เอายาพิษใส่ มันเอ้ยเพิ่นจักแงงแงง
นี่เขาเจ้าแกงง่ายๆ ใส่เกลือ ใส่มะเผ็ด ใส่แป้งนัว
เอาลองซิม ลองซิมละอานะว่าน่ะ ทายเพิ่นซิมดู ทายเพิ่นซิม เอาซิมดูนาง แซ่บบ่ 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 จางเกลือหรือว่าจางเผ็ด
ยังบ่ได้กินเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
บ่ ยังบ่ได้ซิม
ยังบ่ได้ซิมเลยคิดจุ
เป็นหยังจางเกลือน่ะ
เดี๋ยวชิม อันนี้อ่ะ
เพิ่นมาใส่น้ำปลาติ
บ่
ใส่เกลือ กินลูกทุ่งก็คือเกลือกับแป้งนัว
แกงแบบลาวเทิง
เพิ่นถามว่าแซ่บบ่นะ
แซ่บบ่เดือน
แซ่บบ่
บ่ได้กิน
ยังบ่ได้ซิมเทื่อ ขอเข้าตา แซ่บ
เป็นอ่ะอ๋อแซ่บแบบเบิ่งดู
แซ่บ
เบิ่งค่อยซิมมื้อดู
ไฟจิบกัน
อันนี้ลุงจันทร์ลองซิมมื้อดูบ่มั่นใจ แซ่บหรือยัง
แซ่บ
อ๋อสุดยอดโอ้โหแซ่บแท้โอ้
แซ่บแบบเราถึง
แต่จางหน่อยหนึ่ง
ไอ้จันกินเค็มนี่
จางหน่อยหนึ่ง แซ่บว่ะแต่จางหน่อยหนึ่ง แซ่บเดี๋ยวลอง
เขาเอาเกลือซะเมื่อกี้บ่ได้คนเธอดู
น่ะลองเบิ่งบัตรที่ซอกอ่ะอ้าวดอกควันเข้าตา เหมาะ กับแจ่วมะเผ็ดพง กับแจ่วน้ำผักแซ่บ สุดยอด
เป็นฝ้ายอันนั้น
สุดยอดละสุดยอดละ
เดือนสี่มึงรู้ถ้าจางกับเกลือซะด้วยไหม
แซ่บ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 
เพิ่นกินจางบ่ฮู้แม่กินเค็ม
อืมแซ่บแซ่บกับแจ่วน้ำผักน่ะเหมาะ
เอาซิมแม่ซิม
เขาขนหม้อปัญญาจีจิบ
เข้าคือเก่งเจ้ายันสมุทรนาเจ้า จาง
ถ้าประวัติกับว่าจาง
รสเขาบอกเข้มข้นเนาะ บอกเข้มข้นแต่ว่าจางกับบ่อยู่ถ้า
แต่ถ้ากินหม้อนี้ก็ดีแหละ
กับแจ่วนะครับต้องตำแจ่ว
ยากนำเด้
เห็นรสเค็มนิดหนึ่ง
นะ นู่นนี่น่ากินบ่นี่
เออ
เพิ่นบอกว่ายากนำ
แกงบ้านแกงเมือง
พอดีแหละไฟซิมมาซิมไฟ
ลองซิม
ลองซิม เมีย
จิ้มแต่ว่าอ๋อ
เป็นอีแม่นี่ใส่เกลือจำนิดนึงเลยเป็นอีแม่
อ่าได้เด้ออ่าได้เด้ออ่าได้เด้อ
<laughs>
ซิมเดือน
แซ่บบ่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
มีผู้งามกว่าบ่บอกกันแดอยู่บ้านอยู่เฮือน
ยกไปไว้ไหนก็ไม่ยกเลย เออเดือน มีหม้อน้อยตุ่มแกมนึงเอามันอันนั้นมาต้มไปมันอยู่หั่นน่ะ แต่เมื่ออันก้อนเล็กๆพอมึงซื้อมันนะมาต้มเอา อันอีแม่หมกคือกินเมื่อคืนนี้นะอยู่ทุ่งยางนี่น่ะ อยู่ทุ่งยางนี่
บ่แซ่บจักหน่อย
เออเอาใส่เอา บ่แม่น มัน นี่นะเอาไปต้มเอาใส่หม้อต้ม เอาเย็นต้มมัน เอาหม้อดับมันสนำต้ม
สบายดี
พุทธสบายดี เออนั่นแหละ
นี่นะไปเย็นเจ้าห้องเพิ่นออกมา
เผ็ดแห้งอยู่นอกนี่
แล้วกลับบ้านพร้อมลุงจันทร์บอกนะ เอาตามไปที่เล่ม
ต้มมัน
ถามที่เล่มกี่200อีเล่นอยู่วันลุ่มมัน ดูโทรศัพท์คนดอก
มายัง
อีเหลี่ยมสิอ่ะ
กับเมียเก่า
เดือนหั่น
อีเล่น
อ๋อ อยู่น้ำผัก
ใช่สัก
มาเฮิงเรา
ก็บ่ฮู้แหละกำลังฮู้เมื่อกี้
มันใหญ่เป็นสาวแล้วตีเดี๋ยวนี้
นี้ไป โอ้เป็นสาวโอ้
มันบ่ว่าอยู่น้ำตึมแล้วน่ะ
ปีแล้วนู่น 14นี่ 15เนาะ
นาวชิมเบิ้งนาว
มาซิไหม
เป่ากันเนอะ
มันยังก็จันนี่ห้องมันนี่
เป่ากันเนอะ
อันนี้มันยังก็เขาฮ้อง
มันอีโมเนาะ
บ่แม่นอีโมแหละมันยังฮู้นะที่มันล่น
เป็นได้แซ่บบ่ แซ่บติ
แซบก็บอกแซบได้ไหม วางดีๆวางเข้าในพุ่น
โอ้มันเอามากเลยสินะเอ้ยบ่อ้วน
โอ้เผ็ด
เผ็ด
เด้อ
เอา
อยู่ตรงค่อยสิจะบอกนาง
ล้างบ่มันอันนี้
เป็นน้องพายคนนี้ แค่เราอะ พ่อมือแรกนะมัดแค่เลย
มาจิต้มปลา
<laughs>
บ่
สวัสดี
ต้มปลาอะไร
ตกหมด
สวัสดีครับป้าวอนน้อง
ต้มเอา
เขาห้องมันกู
มะนาวและสาวๆทุก
อุ้ย
คนยวนห้องมันกู
คน
เย็น สวัสดีสบายดี
มักกู
ทำคลิปบ่อยๆนะคะป้าวอน
ยังบ่นึ่งเอาซีมันก็เละว่ะ นึ่งเอาแม่
เอ้าต้มเอาติ
ต้มเอา
ต้มเอามันเละเด้
ใส่หมดเลย
บ่เละ
แค่หมดเลยบอก
ต้มมัน
มักกูเขาห้องมักกูคนยวน
บ่แม่น
มักกูคนยวน
กูจะเป็นแกนมาเป็นตาเป็นตาเขาจิ้มกินหั่นเลย
มันตก อันนี้แหละกูแล้วเขาห้องมักกูคนยวน
อันนี้ลาวห้องมันอีโม
มันอิโมะลาวคนยวนมักกูแต่ข้าหมู่บ่ฮู้ห้องในเด้อ
ห้องเมียง
<laughs> นางห้องหยัง
ห้องหยัง
มะกะบ่กะ
ชื่อห้องหยังเย็น
เรามือ
มันเป็นเครือเด้เนาะ
มันเป็นเครือมันออกหน่วยทางเข่งแล้วมันล่นเอา
มันออกหน่วยอยู่ทางเข่ง
มันเป็นหนึ่ง
น่ะ
ถ้ามันบ่ล่นเฮามากินมัน
บ่มีบ้านสู้บ่มี
น่ะ
อ๋อบ้านเขาบ่มีเขาบ่เห็น
เราไปปลูกไหม
ก็มูเราจ่อ
ทางที่ดิน
ต้นจอด
ที่ดินมันจะเป็นหัว
จ่อ
ที่ดินมันจะเป็นหัวมันก็ยาวได้แต่นี่มันออกแกนทางเข่ง
มักจ่อแล้ว
นาวยิ้มหว่านหน่อย
กินข้าวนำกันเนอะแรงนี่กินแกง
ลุงมงคลไปไหน
กาด ลุงคนอยู่ในเฮือนมันตีหน้าหนาวน่ะ
แต่ในห้องขวา
อยู่ห้องครัวน่ะ ไปอยู่ที่บางทีวีอยู่คนที่ลุงคนมีคนเฮ็ดกินแล้วมื้อนี้
เออ เบิ่งกัน
ห้องลุงคนมาสวัสดีแด้สิไป
สวัสดีแม่
ประกาศประกาศ
พอเจ้าละเมามาแล้วทั้งพ่อทั้งเงินเมียหุมาเต็มหัน
หนาวแหละทางพี่แม่หนาว ไปห้องทางพี่แม่ ต้มมันมึงกินเนอะเมื่อคืนแล้วหมกบ่ทันกิน
ซอฟเบียคนเดก็ขี้เหล้าขี้ยาที่
มีอย่างนี้ มองอะไร หม่องป้าวอนอยู่ติดกับจังหวัดอะไรของประเทศไทย
จังหวัดเชียงราย
มองปะวอน
มองปะเฮาอยู่ไทยอยู่แม่น
ปะวอนอยู่ประเทศไทยนี่แหละแต่ติดกับฝั่งลาว
สมัคร แล้วบุ เราค่อยลิ้นยังบ่ได้ เราสมัครขึ้นได้ดูสมัครเน็ตสมัครหยังได้ดู
มีตังบ่ล่ะ
อัน
บ่มีตังค์หมด
อืมเนาะ
อยู่ชายแดนระหว่างเสียงข้องกับแข้งบ่อแก้วติดชายแดน
นะ เมืองห้วยทรายเมืองห้วยทรายแก้มบ่แก้ว
แม่ทางพุ่นก็เป็น คนลาวนั่นแหละเสื้อนั่นกะ นี่ก็สัญชาติไทยเชื้อชาติลาว
อ่า อ่า
ประมาณนี้แหละ
สันดานลาว
หั่นเบิ่งทุกคนแม่กำลังตื่นหั่น
<laughs> ตาปอ
เมาตามเคยแล้วกะ
<laughs>
<laughs> ตาปอ
เมื่อกี้เราขอโทษดีกันนี้
จะดีจะได้ <laughs>
จะขับทางหา
มือว่าต้องการมือจะนี่แหละ
เจ้าไปไส
ระบบมือจะนี่แหละ
นอนบ่ตื่นเถอะง่วงเหล้า
จะได้ก็เอาใหม่เอาใหม่
เฮ็ดได้กะ
เอามือจะนี่
เนอะ
ถ้ามะนาวไว้หรือมะนาวเฮ็ดเลยล่ะไว้งามๆเหยาะเข้าเฮ็ดเลยล่ะ
เต็มเพลงนะ
บ่แม่น
เอ้ยอ้วนเลยนะ อ้วนเลยนะ
ควันเข้าตา
ภาษาจีนอ่านบ่ออก แปลว่าสวัสดีแม่นบ่
นี่ฮาวน่ะแม่นบ่
บ่ฮู้เพิ่นพิมพ์ <laughs> เพิ่นพิมพ์ไว้ยังบ่ฮู้น่าจะแม่น
<laughs> นี่ฮาวน่ะนาวสวัสดีนี่ฮาวบ่
นี่ฮะบ่
มะนาวได้บ่นี่ฮาวแม่นลูกนี่ฮาวเพิ่นไหม
นี่ค่ะ
เพื่อบ่แม่นเนาะ
มีห้าว
<laughs>
เดาเอา
อะไรวะ
เดาเอาบ่ฮู้
นี่ห้าว นี่เห่า นี่เห่า
ไปพุ่นแล้ว
ทุกคนไปซิมันแกงผักกาดอยู่ไหนพุ่นน่ะ จันเอาบ่วงคนๆดู
ละละ
เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง
ธรรมชาติแท้แท้
เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง
เพิ่นก็นึ่งโอ้อันนี้ ถ้าต้มแล้วมันแล้ว
ว้า ใส่แท้ใส่ว่าจันโอ้ยพอแล้วเป็น
นี่
ลืมซุบอกใส่ซะ
ต้มน้ำมันแล้ว เอานึ่งเอาอันนี้ หมกไฟแซ่บ
หมกแข็ง นอกแข็งในอันนั้น
ไข่สนามกินไข่ต้ม
ขอโทษ
ไข่ไก่เมืองเลยเนี่ยไข่เลี้ยงเอา
ที่มะนาวเก็บมื้อวานนี้นะ
ไข่ไก่ป่าคนป้าด
เลี้ยงเอา กินไข่ต้ม
<laughs> ต้มไข่นำ
กินซุ่นกันมื้อนี้อย่ามา
ต้มไข่กินคน
คนกินซุ่นกันอ้าแซ่บ
อ้าวก่อนด้วยสิได้หมดแล้ว
ก่อนอี
มันกินข้าวเด้ จักนาทีแล้วลูก
17
พอแล้ว
อืม
ก็โทษอันนี้มะนาว สวัสดีเด้อจบคลิปแค่นี้ก่อนเพราะว่า สาวๆก็เตรียมตัวจะกินข้าวกับแกงผักแล้วพอดีลูกชายก็เฮ็ดอัน นำเส้นนำข้าวปุ้นอย่างบ่แล้วเถื่อป้าวอนก็จิเฝ้าหม้ออันนี้ มื้ออื่นก็อย่าลืมติดตามกันตึมเด้อมีหยังจะมาเฮ็ดกินคือเบิ่งตึม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
เพิ่นถามว่าหนาวหนาวมากบ่ ไป
ประมาณจักองศานี่
10 ปลาย
สาวเนาะ
สาวน้อยๆ
สาวป่ายน้อยๆนี่แหละกำลังดี ถ้าคนแข็งแรงก็บ่ต้องใส่ก็ได้อันนี้
บ่เกิน 22แหละ
เพิ่นพิมพ์ภาษาจีนมาอีกแล้วบ่ฮู้
มา
<laughs> บ๊ายบาย
ว่าแนวใดทักทายภาษาจีนว่าจั่ง
你好
นี่เฮานี่เฮา
你好<laughs> สวัสดี
นี่ฮาวนะ
ป้าวรบ่รู้เรื่อง <laughs> พูดแต่你好
คัน
ไปกิน
บ๊ายบายลูก
นี่เฮาก็เฮาเต็มหัวเนาะอันนี้นี่หาว
ข้าวละ